วัสดีค่ะ วันนี้เป็ดไล่ทุ่งเข้าเล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ยังไม่เก็บเข้าบ้านนะคะ จ้า ไข่เป็ดไล่ทุ่งกำไรล้วนๆนะคะ ไม่มีต้นทุน ต้นทุนแค่คนงานค่ะ เป็ดฝูงนี้แค่ 1,100 ตัวนะคะ เข้าเล้าแล้ว เตรียมรอไข่พรุ่งนี้ นอน บรรยากาศเกี่ยวข้าว ล้อมรอบแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวออกแล้ว เอาเป็ดลงไปกินหอยกินปูได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าอาหาร บรรยากาศเล้าเป็ดของเรานะคะ เรามา <laughs> วิถีของคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง ฝูงนี้ 1,100 ตัวค่ะ เนี่ย เตรียมออกไข่พรุ่งนี้ แต่ว่าคดีออกขาววัง 60 ตัวกัน อันนี้นะวะเนาะนี่
รู้บ่ขาย อย่าไปขายเลย
นี่นะคะ อุปกรณ์เสบียงของคนงานเลี้ยงเป็ด
นี่มันติด
มันจะติดแบรนด์นี่นะ แม่ปื้อแม่ ยายปื้อมาเอาเนี่ยแม่ ยายปื้อ ยายปื้อมานะแก อีแม่ซื้อมาเจ้าไป
ยัง ยัง ยัง
เนี่ย ล้มผุม ไล่ไปกินไสมื้อนี่
นี่ น้ำ
เตะมาเอานะพี่ พี่ จะได้ยังกินแลง อีแม่ซื้อยามาให้ เตะ เออ ปื้อได้ดูน้องนี่แท้วะ
เอ้ย ปื้อไปลงเถียงนาเกียอยู่
เตะ มาแล้วเนอะ เอ้ย ค่าไขมันไข่เยอะๆ เอามาม่าก็ได้มันไว้ เดี๋ยวซื้อเป็นล่างมาไว้ทาดอก
ไปซื้อเราอยู่บ้าน
เนี่ย เราต้ม เออ น้ำมีแดงเนอะ นู่นนะคะ บรรยากาศชาวทุ่งของเรา เป็ดไล่ทุ่งเลี้ยงเก็บไข่ค่ะ สนใจติดต่อเจ๊ติ๊กมหาสารคามนะคะ เบอร์โทร 087-853-6904 ค่ะ